สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลอุ้มโตต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับสำนักงานใหญ่นะครับ ก็จะพามาชมรถนะครับ แนวทางการตกแต่งของ Hilux Revo นะครับ วันนี้มีหลากหลายหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์มากเลยนะครับ กันในส่วนของการตกแต่งนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าจะแต่งรถนะครับ ผมก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวท็อปก็ได้นะครับ จัดได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าในส่วนของพื้นฐานตัวแพลตฟอร์มนะครับ มันเหมือนกันมาตั้งแต่ตัว Z Edition ตัวเตี้ยแล้วนะครับ ในส่วนของโปรงล้อก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ผมก็จะแต่งเป็นสไตล์อ่าดุๆหน่อยนะครับ เป็นสไตล์ทุนด้านะครับผมอ่าตัวนี้ก็แนวอเมริกานะครับผมก็เปลี่ยนในส่วนของกันชนหน้าใหม่เลยอย่างที่เห็นนะครับ ในส่วนของกันชนหน้าเดิมก็ถอดออกนะครับผมก็เปลี่ยนใส่ให้ดูดุดันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ชอบในส่วนของความแตกต่างนะครับ ที่ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่ซ้ำใครก็ต้องเป็นโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับผมก็ตัวนี้นะครับที่รุ่นเดิมเกรดรุ่นเดิมก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับก็ก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นมีไฟ daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวเพิ่มมา แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกไปในตัวด้วยก็ได้นะครับผมด้านข้างนะครับผมคันนี้จะเป็นตัว Entry นะครับผมก็ล้อเดิมจะเป็นขอบ สิบเจ็ด เราก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นออกแนวออฟโรดหน่อยนะครับ แล้วก็ยางก็เป็น เอ ที All Terrain นะครับ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับผมก็ไม่มีอาการเสียงดังนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของชายบันไดด้านข้างใหม่นะครับ เพื่อให้การขึ้นลงง่ายขึ้น แล้วก็ยังแข็งแรงนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กหนานะครับ ใส่กันชนท้าย roll bar หลักนะครับผมก็แนวทางการตกแต่งตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมคันถัดไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับผมก็มีตัวที่ค่อนข้างหายากเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Z Edition ตอนเดียวนะครับสี่ขออ่าสี่ขอขับเดิมๆ เดินเอาดีกว่านะครับผมก็เปลี่ยนในส่วนของกันชนหน้าใหม่นะครับ เป็นแนว จี อาร์ แล้วก็สไตล์กระจังหน้าจะเป็นแนว ทาโกม่านะครับผมได้ทำการเปลี่ยนใหม่ทำสีเดียวเป็นตัวรถเหมือนตัว จี อาร์ นะครับ เปลี่ยนไฟตัดหมอกใหม่นะครับ เพิ่มเติมในส่วนของล้อนะครับ เป็นล้ออลลอยนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับผมแนวออฟโรดนะครับ ก็ล้อล้อลายนี้กำลังเป็นที่นิยมกันเลยนะครับผมเพิ่มในส่วนของบันไดด้านข้าง ช่วยให้การขึ้นลงรถลงง่ายขึ้นนะครับ ถัดมาคันนี้นี่นะครับผมก็ถ้าเป็นในส่วนของกันชนหน้าเดิมนะครับเขาก็จะเป็นเหมือนตัว Rocco นะครับ เป็น Revo D อ่าก็ทำการโตโยต้าได้มีการเปลี่ยนหน้าใหม่ให้เป็นเหมือนหน้าตัว Rocco นะครับ แต่เรานะครับมีการเปลี่ยนเพิ่มเติมไปอีกนะครับ จากหน้า Rocco กลายเป็น จี อาร์ นะครับผม จี อาร์ ก็จะแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ หลักๆเลยตัวชิ้นกระจังหน้าตรงกลางตรงนี้นะครับ ได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ติดโลโก้ จี อาร์ เพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนรุ่น จี อาร์ Sport นะครับ แต่คันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากก็หลักๆ ก็เปลี่ยนแค่หน้าให้เป็นเหมือนตัว จี อาร์ นะครับ แล้วก็ล้อเป็นล้อเดิมอยู่นะครับ กระจกข้างก็เป็นสีดำเงานะครับ เพิ่มความสปอร์ต อยากตกแต่งเพิ่มเติมก็ จัดให้ได้ครับ ถัดมานะ คันนี้นะครับเป็น Cab Z Edition นะครับผมตัวเตี้ยนะครับ เปลี่ยนกันชนหน้าเหมือนเดิมนะครับ เป็น สไตล์ Tacoma นะครับ นี่สวยงามนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ตัวเตี้ยแต่เราไม่เตี้ยครับ เรามีการยก เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ผมก็อยู่ประมาณนิ้วหนึ่งถึงสองนิ้วนะครับ ผมก็แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของยางเป็น เอ ที เหมือนเดิมนะครับ ผม All Terrain นะครับ วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับ หน้ายางก็เต็มขึ้นนะครับ เพิ่มเติมบันไดด้านข้างติดซุ้มล้อให้นะครับ กันโคลนนะครับ เพิ่มเติมบันไดหลังให้ด้วยนะครับ ก็ติดสติ๊กเกอร์ ก็พูดง่ายๆก็ประหยัดงบ มาอีกระดับหนึ่งนะครับ จาก ถ้าเปรียบเทียบแคปไปตัวสูงด้วยกันนะครับ ตัวเริ่มต้นต่างกันประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ประหยัดไปประมาณแสนกว่าบาทก็ได้แบบนี้เลยนะครับ เรื่องการลุยการขับขี่พื้นฐานทั่วไปก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นคันนี้นะครับ Fortuner Leader นะครับผมที่เป็นรุ่นใหม่ที่มีการปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับผมแต่ว่า ทางโชว์รูมเราก็ได้มีการ ปรับเปลี่ยนหน้าใหม่ให้เป็นเหมือนตัว จี อาร์ Sport นะครับทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้น มาเติมเต็มในส่วนของช่องว่างนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นเรียบๆแล้วก็ใส่เป็นในส่วนของ ครีบเหมือนตัว จี อาร์ Sport นะครับทำให้รถมันดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เปลี่ยนในส่วนของ ครอบกระจกไฟ กระจกด้านข้างนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ รุ่นนี้ที่เพิ่มเติมมาหลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ blind spot นะครับ ก็ อุปกรณ์ความปลอดภัยนี้ก็มาเต็มตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วครับผม ก็ถัดมานี่คันนี้เลยครับ เดิมๆครับ ไม่ได้แต่งอะไรนะครับผมมาจากโรงงาน Revo D นะครับ กันชนหน้าเดิมของตัว Rocco ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่คันเมื่อกี้ที่ได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่เป็น จี อาร์ Sport ก็ เปลี่ยนตัวชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นล่างนี้ใหม่นะครับ ตัวช่องลมมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ถ้าไม่ไม่ชอบตกแต่งอยากได้เดิมๆก็ เป็นแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ วันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรช่องทางการติดต่อให้นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาสอบถามก็จะสะดวกรวดเร็วนะครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากรบกวนกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเผื่อมีคลิปใหม่ๆเราก็จะได้ไม่พลาดนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ